ผู้ชมครับเริ่มต้นด้วยเหตุการณ์เมาแล้วขับพอเมาแล้วขับก็ไปชนแล้วหนีต่อ
ค่ะ
มันไม่ได้หนีกันง่ายๆนะฮะงานนี้ที่ขอนแก่นนะครับชาวบ้านเขาช่วยตำรวจไล่ตามนะฮะคนที่ก่อเหตุแล้วก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้ครับ
อืม
จอด บอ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 ต้องเห็นบอต้องเห็น บอบออย่าทำอย่าทำ ดึงออกมาเลยดึงออกมา
นี่ฮะคนขับไม่ยอมออกมาแล้วขับรถหนีไปเนี่ยสเกิร์ตหน้าเนี่ยฮะตรงกันชนนี่ หลุดมาอย่างนี้นะฮะ
อืม
ครูดไปกับพื้นถนน นี่เพจชุมชนชาวขอนแก่นนะครับลงคลิปนี้เอาไว้นะฮะบอกว่ามีชาวบ้านที่ขี่จักรยานยนต์นะฮะแล้วก็ตำรวจด้วยนะครับ ขับรถบีบแตรไล่ตามรถเก๋งคันสีดำคันนี้นะครับ คือคนที่เขาตามมาทันนี่เขาโมโหเขาหมวกกันน็อกฟาดเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าเพราะไม่ยอมหยุดสักทีหนึ่งนะครับ นี่เห็นไหมฮะไม่ยอมลงมาด้วย
อืม
อ่าก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะเข้ามาแล้วก็เปิดรถแล้วก็ควบคุมตัวคนขับคนนี้นะครับ นี่เมาแล้วขับนะแล้วขับชนรถเข้ามาสองสามคัน
ค่ะ
อ่าขับหนีมาอีกนะฮะค่ำเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับ ที่ขอนแก่นนะฮะ ตรงนี้เป็นจุดที่มาจนมุมเนี่ยคือสี่แยกไฟแดงทางเลี่ยงเมืองตำบลบ้านเป็ดที่อำเภอเมืองนะฮะจังหวัดขอนแก่น แต่ที่หนีมาเนี่ยมีหนีมาทางแถวอาจากบึงหนองโคตรนะครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วง ค่ำๆเมื่อวานนี้นะครับรถเก๋งคันสีดำคันนี้เริ่มต้นจากไปชนรถยนต์ฟอร์ดที่แยกซอยกังวานสามแล้วก็หนีนะฮะ ตอนขับหนีมาไปชนรถเก๋งมิตซูบิชิอีกที่ซอยกังวานสี่ อ่า อันนี้มีกล้องหน้ารถของชาวบ้านนะครับ จังหวะจะสวนมานะฮะคันที่ก่อเหตุ คันสเกิร์ตหน้าไม่มีแล้ว
อืม
กันชนหน้าหลุดไปแล้ว
หายไปแล้ว
ลากครูดไปนี่นี่เห็นไหมฮะอันนี้กล้องหลังนะของคันนี้ที่ผ่านไปนะฮะ แล้วก็หนีไปเรื่อยนะครับ คนแถวนั้นก็พยายามช่วยกันไล่กวดนะฮะรวมแล้วเนี่ยห้ากิโลเมตร กว่าจะมาจนมุมตรงนี้ครับ โหแล้วผู้คนพลุกพล่านมากดีนะไม่โดนคันอื่นต่อนะครับ นี่ชาวบ้านแถวนี้ตกใจกันหมด เสียง รถครูดถนนมาแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็มีชาวบ้านที่ วิ่งตามมาเห็นไหมฮะ
วิ่งตามค่ะ
อ่า เราไปดูตรงจุดที่วงจรปิดจับภาพได้นะครับตรงจุดเกิดเหตุยังมีชิ้นส่วนของรถเก๋ง แล้วก็รถคู่กรณีที่ถูกชนเนี่ยนี่ยังตกอยู่เกลื่อนถนนนะครับ ทะเบียนรถด้านหน้าของรถเก๋งคันสีดำคันก่อเหตุ ก็ยังตกอยู่นะฮะ นี่แถวๆร้านขายกัญชาของพี่คนนี้สภ.บ้านเป็ดบอกว่า รถคันที่ก่อเหตุตอนนี้ถูกนำมาไว้ที่สภ.บ้านเป็ดนี่ฮะเป็นของกลางในคดีนะพังยับเยินด้วยนะครับ ยางแตกอีกนะฮะขับไม่ได้นะฮะ คนขับชื่อนายบุญเสริมอายุห้าสิบสามปีนะครับ หลังเจอตัวและคุมตัวได้นำมาเป่าตรวจวัดแอลกอฮอล์ในร่างกาย นี่สูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ตั้งแต่ค่ำเมื่อวานนี้ <laughs> ตั้งแต่หัววันเลยตำรวจก็ขังไว้ที่โรงพักหนึ่งคืนนะฮะเมื่อคืนนี้ แจ้งไปสี่ข้อหาคือเมาแล้วขับขับรถประมาทเป็นเหตุให้เฉี่ยวชนทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย เรื่องหลบหนีไม่หยุดช่วยเหลือด้วย นี่ เมาแล้วขับแล้วก็ไปเฉี่ยวชนผู้อื่นด้วยนี่นะฮะ ความเสียหายของรถยนต์สองคันนะครับก็คือ Ford เนี่ยแล้วก็มิตซูบิชิ ทางคนก่อเหตุเจรจาชดใช้เยียวยาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ที่เหลือก็ถูกส่งฟ้องศาลดำเนินคดีเรื่องเมาแล้วขับ
อืม
แล้วก็ไม่หยุดช่วยเหลือแล้วก็ไปทำให้เขาทรัพย์สินเสียหายต่อไป